สวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้ ลงกับปลาครับผม เดี๋ยวพาลงปลาแล้วครับ นี่ครับผมน้องพี่น้อง เดี๋ยวพาลงปลาหาอยู่หากินครับผม
นี่ ตัวเล็กเดี๋ยวลอยปล่อยตายหมด
ปลาตองมา ไปเอานี่ไปกลางเนี่ย
โอ้ปลาอะไรของพวกคุณนะ
โหไหม
มีปลาช่อนเลยเด้อ เนี่ยฮะไอ้จิ๊กบานเลย
นี่มันแรงของมึง นี่นี่ นี่
หวานตรงนู้นน่ะ บานเลยน่ะ
ลูกมัน
ดูแหก็ขึ้นไว้
โอ้ได้บักแง่แล้วเด้อ
บักแง่แล้วเด้อ
เออ
ยี่สกยี่สก
มาอันนี้ เลยครับผม ออบเดียวเลยครับ
เอายี่สกไปปล่อยเอา
เอาไปปล่อยไปปล่อยวะ
ใส่นี่เลย
เดี๋ยวเอาวางนอกวางนอก เอา
เอาไปปล่อยไหนอ่ะ
เอาแล้ว นี่
เออ
เอ๊ะเอาผม
เนี่ยตัวเล็กอ่ะ
ไงเลยเนาะ เอาโอเคเอาตัวนี้เอาไป รุ่นดีกว่าวะ โอ้ยยังหมานนะ
ยกดิยกดิยกแขนเลย
เอา ออก
นี่ มันไม่เลอะ
จะเอาใส่นี่อย่างเดียวเลยพี่ปองใส่เลยจะเลอะอะไรวะ
มันไม่เลอะ
เหรอ
แล้วอันนี้พัน
อุ้ย
ปลาปลาปลา
ปลากดบอนะครับ
นาคเลย
ขึ้นมาแต่ว่าคน
โอ้ยจะทำนี่ประมาณจะไหน
เอาไทยเอาโน่นอ่ะโอ้ หลายครับ
สี่ตัว น้ำมันหลากเนี่ยพี่ตาย
เว้ย
แต่สาด
แผลมันเผา แผลเผาอย่างนี้แหละ ลืมเลย
เพื่อประคอวะ
เอา
โอ้
ตัวนึง
เอาเรื่องอีกตัว
ใครโทรมาไม่รู้ บอยรับให้ด้วยรับให้ด้วย จะไปรับยังไงสภาพนี้ อายกแห
มะพร้าวเลย
โอ้มะพร้าวก็เอาเนาะ
ช่วยประคอนเนี่ย
เอาล้างจริง
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
ลงไปเลย
เจือด
จงจริง มาเลย แล้ว แล้ว
ใหญ่ โอ้ฮาวานเหมือนกัน
บ้านหมองหันก็ถือคือเก่าล่ะปลาอยู่หมองหัน
ใหญ่
มันปลาตัวน้อย
มีหัวตัว เบิดเพลงมั้ง
ปลาช่อนยังไม่เห็นได้เลย
จนลงคนแล้ว
นี่ก็ลงโคนเนี่ยปลาเนี่ย ตกใจแหอยู่
ไงวะ
อืม
มาตามหาตัวนั้นนะไอ้ <laughs> หวานกันแทบตายไอ้พีสามตัวสี่ตัวเนี่ยเขาหวานแล้วมีสองตัว
เลี้ยงแม่มาเหรอ แม่มาเหรอ ว่ายัง
นี่ปลาอะไรวะ นี่ตัวใหญ่ชุดนี้
ออกมา
นี่ ถ้ารุ่นนี้สองตัวโล
อืม
ที่ไปท่อนตับเนี่ยเมื่อกี้แต่มันเห่าแล้วเข้าคอ ต้องงม เอาไปขึ้นกรอบมันเยอะ
โอ้เบิดแบบพี่เอ้ย วันหนึ่งทีนี่วัน
อย่างก็เวิร์ด แม่มันทีหด โอ้จะต้องกับพ่อด้วย วันละสามตัว
โอ้ปล่อยไหม เก็บเอาบอกน้อยหน่อยวะ
นี่ปลาอะไรวะปลาหมอ ที่ยงสัตว์ปลาหมอตัวสองตัว
ตัวไหน
ที่ยง
ยงตัวมาเดี๋ยววะ
เอาปลาคอขึ้นมาเล่น ต้องหาใหญ่ด้วย ของกิโล โอ้ เออล้างออกหมด เอาปล่อยลงเลยไหมอ่ะ เออ บอก
จังไร จังไร เต็มที่ไปแล้ว
ไหนบอกว่ามี10 โลไง นะ
หลอกอย่างนี้
เนี่ย
เกิน
เดินนะ แข่งกับผู้ใดแค่นะ
ตรงไหนเออตรง
เนี่ย
แบบเนี้ย กระดอง
ปลาตองปลาตอง
ไปเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเกมขึ้นนะลูก
ฝากซื้อเหล้าด้วย
เกมบกว่าที่ผมบอกไว้มีเรา
พูดเรากินวะ
บกเลนอยู่
เน่าเลย
นั่งกินอยู่หุ่นเนี่ย
ได้เวลากินเนาะ
สายกิน กินอย่างเดียว คุณคนเก่ง
ลาบ ลาบเหนียวปลาตองอ่ะ ลาบ
ลาบหมดนี่แหละ
ลาบดิบลาบไม่เหนียว
กินกัน100 กว่าคนอ่ะ
ตาแล้ว
<laughs>
เก่งงี้วะ
ทอดแต่ต้องทอดเอาเลย
เดี๋ยวเอาขึ้น
มุดโตหมดแล้วปลาช่อน
เดี๋ยวต้องงมออกปลาช่อน ข้าวไม่เข้า
ลองงมนี่ลองงมดูดิ
เกมไปไหนวะ
ไปไหว
อ๋อ ได้นะปลาไปปล่อย ปลาเล็กอ่ะ เฮ้ย
ใจเย็นหาปลาก่อน
เหล้าสีที่ก็มีอยู่กลมนึงนะ กินนี่มาทันหมดเลย เว้ย
ได้ปลากับเมียบ้านนั่นเดียว
แหมมันขี่จัดแม่งติด
นี่
ใครโทรไม่รู้ ไม่มีใครรับให้เลย ไม่ส่วนตัวหรอกบอกรับได้
เอาเมียน้อยโทรมา
นะ อันดำเนี่ยเหรอ เห็นแล้ว
ขาดแล้ว
ครับ หลุด
ตลาดหลายตัวไหม
หลายตัวอยู่
จับปลาหน่อยปล่อย
เอามากินบ้างนะ
มีปลากายพวกผมมาลักตกมาตั้งหลายตัว2 โลกว่า แม่ง
มือดิ มือรักตก อะไรจะรักตกได้มืออย่างเดียว เบี่ยงโดนมา เบี่ยงโดนไหม
เหลือเลย60 กว่าก็ยังแจ๋วนะเว้ย
แน่แน่ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกรุ่นเนี้ย แค่ด่ากันไปแล้วล่ะ
ย่างได้บ่เราเพิ่นว่าขี้ตม
เลือกเกมยังขึ้นมาเลยนะ เกมพี่ว่ายอมบอกเลย
ลูกกระโดด ไปห้องไว้ให้น้อง
นี่อยู่ลงพี่ วิ่งเราเลยนะวิ่งเราเลย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยหวานเลยเนี่ย
เนี่ยบวกมันน่ะ และ
หมักไปแป๊บนึง
มาครับมาไม่มาครับ
มุดตมอีก ปลาช่อนมันไม่เข้าไง
แก่
ปลาช่อนมีตั้งหลายตัวเลยเนี่ยในเนี่ย ตลาดเต็มมันนี่
แห้งโว้ออกมาหรอก
มีปลาช่อนไหม
เมื่อไหร่กินน้องมะม่วงมอมาพอ
ว่านยามใดก็บ่หมานคือพี่บุญมี
กลางเลยกลางเลย
โอ้ย
เอาของ รับปลาหลามหน่อย
พอหลอกก็จะฟ้องเนี่ย
แป๋งอ่ะของ
ไปแล้ว ออกแล้วเนี่ย
ปลาช่อนตรงไหนตรงก้อน
อุ้ยหางเลย
ได้ปากกาอยู่ไหน
อืม
เอไอจากตู้เอามาปล่อยไว้
นักถึงนะ
แล้วเอ็นมันเยอะเลย
เงียบแล้ว อุ้ย อุ้ย
นักแข่งอะไรตัวนี้สู้
นั่นหนูให้กูมากูอยู่อะไรไม่ใส่กูมาแล้ว
ไม่ตัวง่ายไง มันมาได้อีกเหรอ
เออ
ว้าว หลายอยู่
ปลาตองปลาตอง
แพ้หมานี่กับหมานี่กัน
หลุมลึก
ลูกแพ้มันหนักอ่ะ ลูกแพ้มันหนักมันจะเปล่าออกก็ได้ ออกไว้มันอีก
หอยแบบที่พาวว่าพอแกงอ่ะตรงเล็ก
ตัวมันเล็กครับ ตัวใหญ่หัวเลย
เดี๋ยวหลาไปให้หน่อย
โอ้
หางแดงเลย
ยปลายิงโจกเลย ยิงโจกยังมีอยู่
ปลาในขึ้นไปแล้วตัวนึงปลาในตัวใหญ่อะ
ฮะ
ปลาในขึ้นไปแล้วไปปล่อยแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นมาตวงแล้ว
ปลาในตัวใหญ่
ยิงโจกกันนะ
เออ
ที่สองปลาในที่สอง
ยิงโจก
ที่สองไปปล่อยแล้วตัวใหญ่
เมื่อกี้ที่ตกขึ้นมาตวงแล้ว
ตายไปตั้ง10 ตัวแล้วมันน็อกน้ำ เปิดออกช่วยไปทันเนี่ย ยังไม่ได้เปิดเลยเห็นไม่ค่อยร้อน
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอะปลาไปยี่สกอะ
เด็ก
นี่
พวกเจ๊น่ะมันโตมาแล้วมันเอามาปล่อยกัน
โอ้เป้าเลยวะ
โดนออกแง่วะ ไหนอยู่อะ โอ้ยหน่อยตำจะฟ้องเนาะ
โอ้กูละเมียเลย
ได้ตัวน้อยที่ห้านวะ
โอ้นี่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 
อะไร
นี่
หางแดง หางแดงวะ
นี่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 
ออกแล้ว
บอกแล้วว่า
ออกครับ
นี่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 
ออกได้วะ อาตรีล่าอยู่อ่ะ
เอาไม่ได้
งมเอาทีนี้ มันเลยตัวฉลาดเราก็ดี
โอ้มาตัวใหญ่ใหญ่ไปก็ไม่ไปเลย
ไอ้นี่ยังบ่อยมันออกข้างนี้บ่ อ่ะนี่บ่อยมันออกมาทางนี้บ่ออกทางนี้บ่
พอกินได้อยู่
มีงมเลย
มอไซค์มี
ไม่แต่มันเห็นตัวขึ้นนี่มันหวานหมากไว้ได้
นี่แหม
เอาบอลแล้ว
ตอนอาจจะหน้ามาตาไปหาปลาอยากออกตาสำ
อ่อน บ้านไหลบ้านตัว นั่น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 
นานบอกแล้วว่ามาเพีย
เขากันวะ บ่เขาเว้ยบ่เขาเว้ย
ดูขึ้นไปทุกอยู่ในหลุม
เดี๋ยวบ่
นี่นี่
ข้างหลังอ่ะ
เปียก วันตอนอาจจะหน้าวันนี้เปียก
นี่แหม่
แหมันทับกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้มันว่าคือไปทุกกัน
เฮ้ย เออเป็นนี่เหลือ
โอ้ก็เขาฟัง
ป้องเอาถังมาแม่
สารเขาฟังมาแล้วควรกลางได้
เอาข้าว
พี่นาง เอาถังมาแม่ใส่ป่าน่ะ ลงมาเถอะแม่ ลงมาเก็บปลาแม่ พูดน่ะเบิ่งผัวเจ้าได้เนี่ย บ่อ่อนซ้อนติ
มันมาไหนวะเนี่ย
พูดน่ะโว้ยโว้ยโว้ย ตัวบักใหญ่เลยพูดน่ะ
ลั่นก็ออกอีกแล้ว
พูดน่ะหลุดอีกแล้ว
ออกกันหมดแล้ว
เอาขาดหมด
เอามันรุด
เอาด่าหอย
ไปผูกเขาเนาะ
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
เรียกมัน
ให้พี่นางมาเก็บ
เอาป้าไรทุกเห็นบัด
มันออกแม่ว่างันนี่หลุดตุบตับตุบตับอยู่
โอ้กูมายกล็อกคนเดียว
เอาถังเล็กมาเทใส่
งมหมอดีกว่ามั้ง
โอ้ฉลาดไวนี่
ไม่ไหวแล้ว
ปลาสลาดหรือปลาตอง
โอ้
ตอง
โอ้ยมาช่วยเยอะ
ดูนี่แป้งดำไปใส่เหรอ
นี่ไง
ยกไม่ไหวดอกนี่
เอาเป็นแหล่ตากแดดดีๆ ตัวนี้หน่อยแซ่บ
ไปล่มเนาะ
ไปจะทอด
ตากแดดเลย
เก็บปลาเก็บปลา
ซอสถึงเบิดเลยเอาถึงเบิดเลย โอ้กรอบนึงเลยก็ได้เบิด
ลงแล้วมีคนลงแล้วผมก็เลยลง
ตอง อะไรที่เวลา
เอาใส่ที่เหรอใส่
บ่อน้ำมาใส่มันก็สิตายซะเนาะ
ปิดกล่องไหม เอ้ยปลาในนี่หว่าไอ้ปลา เกี่ยวนี่เพื่อพี่เพื่อน้องนะ ยกเกี่ยวเลยวะว้ายอาเกี่ยวอะไรทั้งคน กูต้มไม่ได้กินเลยนะ
ถือมาถือมาถือมาให้พี่บุญมีนำ
หอยหอยท่านหอยลงที่หลักเก็บไหนเนี่ย
จิ้มเลยว่าหันไหม จิ้มกระแตก
หาปลามีแก้วใหญ่พร้อม แก้วเดียว
เกี่ยวนี่เพื่อพี่เพื่อน้อง
เบิ่งดู เดี๋ยวเดียวคุ้ม
เอาพี่บุญมีแหม่
เป็นล็อก
<laughs> เพิ่นน้อยใจกินว่าเป็นดอก
ว่า ถือของมือตัว
เอาหันหน้ามา
โอ้กับแก้มก็ตามมาด้วยนี่หว่า โอ้กับแก้มมากับแก้มมา
ไม่น่ามาเลยเนาะ
ป้อนกับแก้มหน่อยพี่
ผมไว้ก่อนผมแล้วก็ป้อน
ดีตัวนี้
กับแก้มก็มา กับแก้มก็เดินตาม
ว่ากินได้ไหมไม่กินอยู่อ่ะ
ลีพุ่นวะ
หน้าหลังดอกดีเลย
โอ้มาชิมด้วยดิกับแก้มอ่ะ
เปลืองเนาะ
บ่ถอดดอกเนาะ
วันผูกเอาก่อนมี เอาหลุดขนาดนั้น ออก
ตัวใหญ่อีกแล้วออกอ่ะ ล้างดีล้างดี ปลาโลแล้วเนาะ ปลามันเวิร์ดง่ายเลยเนี่ย
นี่ก็ติดโลนะ
อยู่แล้วโลกมันไทยไก่
มันยุบอ่ะมันยุบ
มันนิ่มมันนิ่ม ไม่ยุบหรอก
นั่งลง
มันยุบมันยุบเพิ่นว่า มันยุบ
นั่งขาลุงปั้วนั่งขาลุงปั้ว
เซ็ตไป3ไร่อะนะ เรียบร้อย
ขึ้นบ่ได้เด้อบัดนี้
ขนาดนี้ใช่ไหม
แต่ของขาสั่นเนาะ โมรีบขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะ จมไปเรื่อยเนี่ยนะ
อะไรอ่ะ
ดูนี่ลุงปองเป็นไรนะ
ครับ เอามาข้าวไปแล้วอันนี้ก็ที่ไม่จมไงเนาะ
ฮะ
มองก็ไป
ต้มดูดไม่ใช่ทรายดูด
จับนะ จับลง
เสียงออกมาเลย
ลึกหรือเปล่า
ท่วมหัว
เราอยากเอารถเราออกแล้วมันมีเราเอารถเราออก
ขับรถเลยอ่ะ อยู่ที่พักเนาะมาเกี้ยวเลยล่ะ เจ้าไหวรถเจ้าที่บ่ขยับรถออกมาเลยวะ โอ้เขาก็ให้ไหวที่แจ้งไหวรถก็ได้
โอ้ยมันเยอะขนาดนี้วะ
อะไรนะ
อู้เพียงนี่ คอว่ะ
ลงไปนิดนึง
ทำไม
ยายา
หัวของแก้ว
บ้านปะคออย่างนี้น่ะ
เขาเรียกอะไร ขนแก้ว
ผมเอาประคอ
ขนเพชร
อุ้ยถือก็เรื่องหัน
อยู่ไหนนี่หันแล้วมันกี่ตมร้ายอ่ะ
ข้าวไว้กับประคอ
แหที่บ่นะ
หัวมันเนี่ย
เห็นเปียก กันแหที่กันน่านแล้วก็จะเจอ มันวิ่งในเร็ว
ถือเลยว่าหันน่ะ
เดี๋ยวนี้นกรุ่มแล้ววัน
โอ้ หาเว้ย
เอาวานกันตรงหน้านู่นเป็นอย่างทั้งหมดคือจังกันจะแหปูเลย
งมแล้วตรงนี้
ลงไหม
โอ้
ลุงจับโยนลงไปเลยลงไหม ฮะ จับโยนลงไปเลยเหมือนแหน่ะเอาไหม
ถอดเสื้อออก ลง
จ๊อบเป็นแหไงลุงจับบานลงไปแล้วจ๊อบมาจับปลาขึ้นมาเอาไหม
อะไรวะไอ้เด็กกระดอนหมด
ในน้ำมีแต่ปลาเนาะ
เศร้าเราประคองคือเศร้า เป็นไงเลยเด้อประคองหมดเด็ดแห้งเลยตอนนี้
รู้จัก
ปล่อยมันเมื่อยก่อน
ประคองมันแดนคนหน่อย
อ้าวโยนใส่หลานเลยล่ะ
ก่อนนะว่ามันลึกหรือเปล่า
มีตัวมันยัง ออกก่อนนะ
ลงไหม
มีกุ้งหน่อยน้ำเด้มันเต็มน้ำเด้
เออวิ่งมาสอนปรุงหน่อย
โอ้ไพ่แห่วะนะ
ลองได้อยู่เลย
โอ้
เต็มเผา
ไม่ได้ปลาตาบอดก่อนนะ มีเศร้าไปดู ก็เราเมาว่านอนแห่บ่เนี่ย
บอกแล้วปลาไปตอนไหน
เหลามากยาเหลามาก
เฮ้ย
ปลาอยู่บ่อ
เฮ้ย
บอกเพื่อนอยากลงอยู่
โอ้ย
ลงไหม
ทำไมวะเนี่ย
ขึ้นมาหาลงไปหาพ่อเนอะ
เขาบอกอยากลงอยากลงนิดนึง
ขอโทษ จะออกหรอก
เห็นหดหัวเนาะ
มันอยู่ในแห่ละ
พ่อบอก
พอเนาะไปไหม เห็นอยู่ในแห่ละ
ได้แล้ว
แต่ตัวหน่อยบ่
แล้วว่าเนี่ยสอดตามตัวบุตร เอาเห็นนะ
หลอกแล้ว หลอกให้ลงนะ
ป่าใน
หลอกยังไงเดียว
ไปยัง
โอ้ บอกแล้วหางเหลียว
มีตกหางแดง หูแดงด้วย
เพิ่นจะเอาไปปล่อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปลานิดขึ้นก่อน
พี่นางมาเอาไหมเจ้า
ออกไปเลย ออกไปเลยแล้วแห่ลากกันไปเลย สามตัวคุ้มแล้ว
ปล่อยปล่อยกัดตึกอีกวะ
เออไปเอาแห่กันอย่างเดียววะ จะได้หลายคลิปครับ
โอ้ปลาไม่ติดเลยเฮ้ย ตายแล้ว
เออเอาไปให้ตาปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยวานไป
ตายเลย
ตายไปก่อนเลยตาย
นะครับ นี่
เล่นนวลนะไปยังหรอสองเดือนหรอ
ไม่ เมื่อกี้ยังได้อยู่เด้อ
เอาสองแต้มเลยวะ เบิ้งตาเบิ้ง บอดวะ ไอ้ดมมั้ง เดี๋ยวเราไปไหนเลย
ไอ้จอมไหน ลาบลาบลาบ ลาบลาบลาบ กินวะกินวะ เออเอาไว้ลาบนี่มันก็นั่นน่ะมันไม่ปล่อยอ่ะ มันมีกี่ตัวป๋า ไฟนี่มีกี่ตัว ตกอ่ะ
คือบอกคุไม่เนี่ย เอาวางไว้นี่ละเดี๋ยวไปเอาถัง
ใหญ่อยู่วันนี้เดี๋ยวใหญ่
เหลือบักหลายได้แห